รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นายรามณรงค์ ประไพ ครูโรงเรียนบ้านสะอาดนามูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ข้อมูลทั่วไป นายรามณรงค์ ประไพ อายุ 25 ปี คุณวุฒิ ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล ด้านการจัดการเรียนการสอน สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้จัดการเรียนการสอน 3 รูปแบบคือ On Hand On Demand และออนไลน์ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ กิจกรรมอื่นๆ